สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาไหว้พระนะ พามาไหว้พระ วัดห้วยน้ำซับ หรือวัดพระธาตุวาโย นะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาดูลุงอ้วนก็ยังไม่เคยมาสักครั้ง นะแต่พอมาถึงนี่โอ้โห ของกินนี่เพียบเลยนะฝากท้องไว้ได้เลย เดินเข้ามาข้างในเลยลุงอ้วนจอดรถข้างนอกหน่อยคนเยอะวันนี้ ก็จะมองเห็นองค์พระธาตุ นะ เป็นทรงระฆังคว่ำ นะวาง ซ้อนกันสามชั้น นะ สวยงาม จะมี ทั้งหมด3สี นะก็แปลกตาดีสวยงาม นะ มีสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาว นะสำหรับองค์พระธาตุ พระธาตุวาโยเนี่ย มีความสูง อยู่ที่50 เมตร นะ ภายในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวเดิน ลุงอ้วนจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน นะ รูปทรงสวยงามนะ เดี๋ยวไปดูข้างใน ส่วนข้างในก็จะเป็น มี พระพุทธรูป5พระองค์ นะประดิษฐานอยู่ใน วิหารนะทรงระฆังคว่ำเนี่ยนะแล้วก็มีงานจิตรกรรม ปูนปั้น ลวดลายสวยงาม สีทองอลามสวยดูแล้วสบายตา นะ ก็มากราบนมัสการ นะกราบขอพร กราบ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ลุงอ้วนถ่ายให้ดู เมื่อก่อนเขาให้ขึ้นไปบนชั้นข้างบนได้ นะแต่ทุกวันนี้เขาไม่ให้ขึ้นละคนเริ่มเยอะขึ้น นะ ก็ได้กราบเฉพาะข้างล่าง สวย นะใครยังไม่เคยมาก็ลอง สายบุญก็ลองมาสักครั้งหนึ่ง นะมาลองดูมา ขอพร นะ อันนี้จะเป็นทางบันไดขึ้นไปชั้นสอง ไประฆังอันที่สอง นะหรือเมื่อก่อนนี้จะมีเป็นจุดชมวิวข้างบนได้ด้วย เป็นอ่างเก็บน้ำ นะแต่ลุงอ้วนมาวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้น นะแต่ลุงอ้วน กราบขอพรก่อน งานศิลปะเขาก็สวยงาม นะ องค์พระธาตุวาโยเนี่ยสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 นะ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2528 ลุงอ้วนถ่ายให้ดู หลังจาก ดู ในพระธาตุเจดีย์แล้วลุงอ้วนจะพาไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ นะ ก็จะมีดอกไม้ ธูป เทียน แล้วก็ แผ่นทองแล้วก็ดอกไม้ นะ ตามกำลังศรัทธาหยอดตู้แล้วก็หยิบ ลุงอ้วนจะพูดให้ฟังหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย นะหรือปางชนะมาร นะ ก่อนสร้างวัดปีพ.ศ. 2528 เนี่ย หลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย ได้ ปรากฏมา คือ มีก่อนหน้านี้แล้ว นะ พุทธคุณของหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย นะ พุทธคุณของหลวงพ่อเนี่ยที่มาขอกันส่วนมากก็จะขอปลดหนี้สิน ทำมาหากินคล่องตัว แล้วก็ทำมาค้าขึ้น คนก็จะมา เที่ยวขอพร หลวงพ่อปลดหนี้นี่ มีข่าวนะ <laughs> ลุงอ้วนเพิ่งได้รู้ข่าวว่า ท่านเคยบอกให้ ลูกศิษย์นะปลดหนี้ได้12 ล้านเลยนะ